เชี่ยเอ้ย มันสวบกูแน่ ยับก่อนยับก่อน มาแล้ว เชี่ย โอ้ไม่ใช่ไปทางนี้ โอเคโอเค ไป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  เชี่ยเชี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮีย อย่ามายุ่งกับกู ไอ้เหี้ยเอ้ยดนตรีมึงบิ้วกูใช่ไหม ไปแล้ว ยัง ไม่ไป เนี่ยใช้พลังงานเยอะใช่ไหม มาดิมาดิ เปลี่ยนเกมดีไหมวะเนี่ย ไม่มีใครดูเป็นเพื่อนเลย ออกจากทางจะไปซ้ายไปขวา ไอ้เหี้ยแล้วกูนั่งกูช้าไง คืออะไรวะ ไม่กล้ากดว่ะเดี๋ยวมันมาแน่เลย เย้ เย้ เหี้ยกู ไม่ไปหรอก อยู่ตรงนี้แหละ เอาเหี้ย เดินข้ามได้เหรอเออ ข้ามได้ก็แย่แล้ว กดอะไรวะ แล้วมึงเห็นกูได้ไงวะเมื่อกี้ เย่ได้ของใหม่ เช็ดอะไรวะ เฮียมาตอนไหนวะ เฮียกูไม่ดูหลังกูไม่ดูหลังกูไม่ดูหลังกูไปก่อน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  ไอ้เหี้ยมาตอนไหนวะ สะดุ้งหมดเลย กดดิกดกดกดมันตามกูอยู่ เออ แน่งๆก็มาถึงตาล่างแล้วเออ มึงรู้ว่ากูอยู่ตรงนี้อะ มึงรู้ใช่ไหม มึงรู้ใช่ไหม อี๋กูว่าแล้วมึงรู้ จะออก เว้ยเว้ยเว้ย กดดิ ว้าย ขัดใจมึงที่มาเลย กูจะไปห้องอื่นแล้วนะ อ๋อเออใช่ ทำความสะอาดส้วม แล้วก็ไปต่อ มาแน่เลย อะไรนี่ E2 E2 นะจำไว้ E2 มาแล้วมาแล้ว อ๋อตรงนี้มี นาฬิกาปลุกอีกอันหนึ่ง อ๋อกูรู้แหละ มาดิมานี่มานี่มานี่ เออมานี่มา นี่มา อยู่งั้นแหละ กูไปแล้ว